พ่อแม่พี่น้องมาดูซิตัดตะทองกัด ตัดข้าวเหลือประมาณ เท่านี้ค่ะ ดูครับพี่น้อง น้ำไหลทะลัก ท่วมคันนาหมดเลย เห็นไหม ทำยังไงถึงจะใส่ปุ๋ยได้ดูสิตามคันนานะ ดูข้าวสิขนาดข้าวสูงเกือบ เท่าหัวดูน้ำสิพี่น้อง สูงมากเลย ไหลมาจากห้วยฝั่งนู้น ล้นห้วยมาเลยนี่เห็นไหม เยอะงามเยอะเวลาสนิทเดินตามคันนานะเนี่ย น้ำไหลเชี่ยวขนาดนี้นะ ก็ต้องเดินแบบระวังเลยเพราะไม่งั้น กลัวจะล้มค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ อาจารย์เต่าทองก็ตัดเรือประมาณเท่านี้นะคะ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าเสร็จยังไงก็พรุ่งนี้ก็ค่อยมาลุยต่อค่ะ เห็นไหม เห็นไหมพี่น้องท่วมเลย จะทำยังไง จะตัดหญ้าตามคะนาก็ตัดไม่ได้เพราะ ว่าน้ำมันท่วม ดูพี่น้องดูต้นข้าว น้ำจะไม่เตะดี ของอาจารย์เต่าทองนี้คือว่า ข้าวต้นข้าวมันสูงหน่อยก็เลยต้องตัดออกเห็นไหมพี่พี่น้อง ถ้าเราไม่ตัดออกก็จะเป็นใบไม้อย่างนี้ พอเราเก็บไว้พอเวลาข้าวตั้งท้องก็คือไม่ได้เลย เห็นไหมพี่น้อง ถ้าเราตัดใหม่เหมือนก็ให้ชีวิตเขาใหม่ เขาก็งอกออกมาใหม่แล้วก็สวยงามค่ะเห็นไหม อันนี้คือตอนที่เรามาซ่อม คือพอซ่อมเสร็จน้ำก็ท่วมมาเลยเห็นไหมพี่นะ ใส่ปุ๋ยก็ใส่ไม่ได้เพราะน้ำมันเยอะ ถ้าเราใส่แล้วก็ มาจะ ไปตามน้ำนะไปฝั่งนู้นเห็นไหม ข้าวฝั่งนู้นก็งาม สุดยอดเลยค่ะปีนี้ ถ้าใครทำได้ก็คือข้าวงามมากเลย โดยเฉพาะคนที่ถูกน้ำท่วมคือไม่ได้อะไรเลย ถ้าคนที่ไม่ถูกน้ำท่วมก็คือดูสิข้าวงาม พอประมาณค่ะพี่น้องดู ดูน้ำตามคะนาสิ อันนี้คันนานะคะ ดูน้ำท่วมเยอะเยอะมากเลย บางคนก็ไม่กล้าจะใส่ปุ๋ยก็ ข้าวก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ไม่กล้าใส่ปุ๋ย เพราะว่าอะไรปุ๋ยมันแพง ก็ ทำให้แต่ ปีชนปีค่ะ นี่จะพาไปดูคนที่ใส่ปุ๋ยน้อยๆไม่ค่อยจะใส่ปุ๋ยเยอะ ข้าวจะอยู่ระดับไหน ดูพี่น้อง ซ่อมไม่ได้ แล้วก็ต้องเป็นแบบนี้แหละค่ะ สนิทต้องเดินลุยน้ำไปค่ะ เพื่อไปดู ข้าวพอข้าวจะเริ่มตั้งท้องแล้วก็ ข้าวก็จะสวยไปแบบนี้ ข้าวเติมท้องแล้วก็จะเริ่มเปลี่ยนสีค่ะ เริ่มงาม งามเพราะว่าเขาจะแต่งตัว เวลาที่เขาจะตั้งท้องนะคะ เห็นไหมคะพี่น้องข้าวสวยไหมคะ ถ้าข้าวจะตั้งท้องแล้วก็จะสวยนะ เราจะเปลี่ยนแปลงตอนที่ข้าวเริ่มตั้งท้องแล้วก็จะสวยงามมากเลยค่ะ ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พอเริ่มตั้งท้องก็จะสวย มาดูกันค่ะว่าดูสิ น้ำไหลทะลักตามคันนาเลย ทำไมพี่น้องสนิทยังเดินตามคันนายังท่วมขนาดนี้เลยเนื้ออาจารย์เต่าทองตัดนะ น้ำยึด สูงเยอะเลย เราแค่ตัดเอาแต่ปลายปลายที่เรียกว่าจะตัดให้มันต่ำกันหน่อยแต่ทีนี้มันตัดไม่ได้เพราะอะไร น้ำเยอะ ถ้าเราตัดมาก ถ้าเราตัดมากต่ำมากก็กลัวว่า โดนน้ำแล้วก็จมแล้วก็เสียหายค่ะ ก็เลยเอาแค่ปลายปลายมันออก เห็นไหมพี่น้อง น้ำเยอะ ดูนี่นี่ขนาดตามคันนานะคะขนาดข้าวสูงข้าวเออน้ำยังขนาดนี้เลย เดี๋ยวจะเดินลุยน้ำอันนี้ตามคันนานะคะ เดินลุยน้ำต้องระวังหน่อยค่ะ เพื่อที่ไม่ให้ล้ม กลัวโดนโทรศัพท์ ตกน้ำแล้วก็เสียหายอะไรแย่เลยไม่มีตังค์จะซื้อเลยทีนี้ ก็เลยเดินระวัง ค่อยๆเดินไปเพื่อที่จะไม่ให้ เราล้มแล้วก็ ตกน้ำค่ะ ให้ล้มแล้วแย่เลยนะ โดนอาจารย์เต่าทองดาบอกว่าให้อยู่นิ่งๆไม่ยอมอยู่นิ่งๆอ่ะ คือจะลงไปช่วยแล้ว ลงไปไม่ได้ดูนะพี่น้องดูดูน้ำดิ ก็ให้ตัดแต่ปลายปลาย ออก ไอ้ฟังที่ตัดมาก็เริ่มงอกงามมาแล้วค่ะ ที่ตัดได้ สองวันมาแล้วค่ะเริ่มงอกงามมาแล้ว วันนี้อาจารย์เต่าทองเหนื่อยหน่อย เพราะว่าสนิทไม่ได้ช่วยไม่กล้าจะลงไปตัด เพราะอะไร อาจารย์ไม่ให้ สนิทตัดเพราะอะไรกลัวปลิงติดค่ะ ก็เลยไม่ให้สนิทช่วยตัดค่ะ กลัวสิ่งที่มองไม่เห็นคือปลิงนั่นแหละ อาจารย์บอกว่าปลิงเยอะ สนิทมาก็ใส่บูทใส่อะไรมาเลยค่ะ กลัวปลิงเหมือนกันนะเพราะสนิท กลัวปลิง เครื่องเป็นอะไรอีกเสียอีกหรือเปล่า ถ้าเสียก็คือโอเคแค่นี้ก็พอ สงสัยเป็นอะไรครับ ใบมันติด ใบข้าวมันติดหรืออะไร หึ เครื่องเป็นอะไร หึ ฮะ เสียอีกหรือเหนื่อย เหนื่อยหรือเสีย ฮะ
ดูใบมือใบ
ใบเป็นอะไร
มือใบมือใบเป็นอะไรดู
หึ
จับดูใบมันรวมไหม
ไม่มีมือจับเลย
<laughs> มีแต่น้ำไหมเนาะ
อ่าทักทายพี่น้องหน่อยว่าเป็นยังไง <laughs> วันนี้สนิทไม่ได้ช่วยอ่ะเป็นยังไงเหนื่อยไหม
สวัสดีครับหมดแรงแล้วหมดเรี่ยวหมดแรงแล้ว
<laughs> ไป
น้ำมันเยอะครับพี่น้อง
ถ้า นอนกลางคืนก็คงที่จะไม่กระดิกตัวแล้ว
เครื่องมันมีปัญหา
เป็นอีกแล้ว
มันเหมือนใบมัน
ใบมันเป็นอะไร
อย่างว่าเนาะทำงานใช้มันหนัก <laughs> ใช้เขาหนัก
ไม่ใช่ไม่ใช่กระโดนกับใบมันโดนอันนั้นอีกไหมเสียอีกไหม
ก็เลย น้ำมันหมดวะ
น้ำมันหมดเลย
เพราะว่าไม่ค่อยมีแรง
ไม่น้ำมันเนื้อนิดนึง
หมดนะ
อืมเนื้อนิดนึง
อาจจะเป็นที่น้ำมันหมด เติมน้ำมันก่อน
เอาจับเลยนะ